สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้นำเสนอเรื่อง PHL03 ซึ่งเป็น MRLS คือ Multiple Rocket Launcher System หรือถ้าเรียกในภาษาไทยก็คือระบบฐานยิงจรวดหลายลำกล้อง ซึ่งในทางที่ถูกต้องระบบนี้จะต้องเรียกว่าระบบฐานยิงจรวดหลายลำกล้องอัตราจรล้อยาง เพราะว่าตัวระบบฐานยิงนี่ติดตั้งอยู่บนรถบรรทุกตามที่ YouTube หลายช่องบอกว่าระบบนี้สามารถยิงได้ไกล 130 กิโลเมตรนี่ไม่ถูกต้องนะครับ แล้วก็บอกว่าระบบ PHL03 สามารถยิงได้ทั้งจรวดและ missile ก็ไม่ถูกต้องเช่นกัน เพราะอะไรเรามาฟังคำอธิบายกันนะครับ ระบบ PHL03 นี่เป็นระบบฐานยิง ตัวระบบฐานยิงเนี่ยมีหน้าที่ทำการยิงวัตถุออกไปนะครับ ซึ่งตัวระบบถูกออกแบบให้ใช้ร่วมกับ rocket 3 รุ่นด้วยกัน นั่นก็คือ BRC 3 BRC 4 และ BRE 2 ขนาด 300 มิลลิเมตรทั้ง 3 รุ่น ตัว rocket ทั้ง 3 รุ่นนี้มีความแตกต่างกันในเรื่องพิสัยหรือระยะการยิงแตกต่างกันทั้ง 3 รุ่น ส่วนเรื่องหัวรบ BRC 3 และ BRC 4 ไม่มีหัวรบ แต่บรรจุระเบิดขนาดเล็กไว้อยู่ในภายใน โดย BRC 3 นี่จะมีจำนวนระเบิดขนาดเล็กบรรจุไว้เยอะกว่า BRC 4 แต่ตัว BRC 4 นี่เคลื่อนที่ไปสู่เป้าหมายได้ไกลกว่า ส่วน BRE 2 นี่จะมีหัวรบแบบ High Explosive ซึ่งตัวนี้คือตัวที่มักจะเข้าใจผิดกัน โดยเอาไปบอกว่าเป็นระยะยิงของ PHL03 ซึ่งไม่ใช่ PHL03 ไม่มีระยะยิงนะครับ ตัวที่ยิงไปได้ไกลเท่าไหร่นี่คือตัว rocket ดังนั้นขึ้นกับตัว rocket หรือตัว missile ของระบบฐานยิงว่าผู้ยิงจะเลือกใช้ rocket หรือ missile รุ่นไหน และไอ้รุ่นนั้นเนี่ยมันต้องใช้งานไอ้ฐานยิงที่มีอยู่ได้นะครับ ดังนั้นข้อที่ 1 PHL03 ไม่ได้ยิงได้ไกล 130 กิโลเมตรนะ ตัวที่ยิงได้ไกลหรือไปได้ไกล 130 กิโลเมตร คือตัว rocket รุ่น BRE 2 ขนาด 300 มิลลิเมตร เพราะ BRE 2 จะมีรุ่นขนาด 122 มิลลิเมตรด้วย แต่สำหรับ PHL03 ต้องใช้ขนาด 300 มิลลิเมตรเท่านั้น 2 ตัวที่บอกว่า PHL03 นี่ใช้ยิงได้ทั้งจรวดและจรวดนำวิถีหรือ rocket และ missile ซึ่งอันนี้ไม่เป็นความจริง rocket ทั้ง 3 รุ่นที่ใช้กับ PHL03 คือ BRC 3 BRC 4 และ BRE 2 300 มิลลิเมตรเป็น Unguided Rocket ขออธิบายก่อนนะครับคำว่า Rocket Unguided Rocket Guided Rocket และ Missile มีความเหมือนและต่างกันอย่างไรคำว่า Rocket คือ อาวุธปล่อยที่มีเครื่องยนต์ rocket หรืออาจจะเป็นเครื่องยนต์เจ็ตนี่คือคำว่า rocket unguided rocket นี่จะยิ่งระบุให้ชัดเลยว่าตัว rocket นั้นๆ ไม่มีระบบนำวิถี ส่วน guided rocket คือ rocket ที่มีระบบนำวิถีนะครับ ส่วน missile คืออะไร missile คือพัฒนามาจาก rocket ถ้าจะพูดให้ตรงจุดก็คือ missile พัฒนามาจาก unguided rocket ให้มีระบบ guide หรือ guidance ก็คือระบบนำวิถีเข้ามาเกี่ยวข้องฉะนั้นถ้าพูดถึงว่า rocket อย่าเพิ่งแน่ใจนะครับว่ามันเป็น unguided หรือ guided rocket ต้องไปค้นข้อมูลคุณสมบัติของ rocket นั้นๆอีกทีหนึ่ง เพราะบางทีนี่ต่างประเทศเขาก็ใช้คำรวมๆมาเหมือนกัน แต่ถ้าจะทำให้ถูกต้องก็คือ rocket ต่างจาก missile ตรงที่ rocket ก็คือ unguided นะไม่มีระบบนำวิถี ส่วน missile ก็คือ guided rocket ก็คือระบบนำวิถีมันมีอยู่ใน missile แค่นั้นเอง ส่วน PHL03 นี่ใช้กับ unguided rocket ทั้ง 3 รุ่นเลย ดังนั้น PHL03 ไม่สามารถยิง missile ได้นะครับ ยิงได้แต่ rocket เท่านั้น ก็นำมาเสนอให้ทุกท่านรับทราบในสิ่งที่ถูกต้องกัน โปรดติดตามคลิปต่อไปนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ